ถ้าหากการเดินทางที่แสนยาวนานทำให้คุณปวดเมื่อยอ่อนล้า ตาลาย อยากหาอะไรกิน ที่นี่ PortoGo จุดแวะพักรถสุดชิคแห่งใหม่ เพื่อนสำหรับคนเดินทาง PortoGo มีบริการอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Smart Toilet ห้องน้ำที่สะอาด เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว มีระบบ Zero Touch สะอาดทุกการใช้งาน และยังติดแอร์เย็นฉ่ำเพื่อความสบายของทุกคน Smart Parking ที่จอดรถจำนวนมากรองรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ครอบครัว พักรถ ที่จอดรถไฟฟ้าเราก็มี และยังมีคุณรปภ.คอยดูแลรถของคุณ อิ่มสะดวกกับ Drive to 4 ร้านแห่งแรกในไทย ด้วยบริการ Drive to จาก McDonald's KFC Starbucks และ Dunkin' Donuts ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนสามารถฝากท้องได้ที่ PortoGo เพราะเรามีร้านอาหารมากมาย เช่น ร้านสดอร่อย ที่คุณจะได้เพลิดเพลินกับอาหารที่ถูกปากคุณ และยังมี 7-Eleven All Cafe ที่คอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ที่ PortoGo เราตั้งใจออกแบบทุกรายละเอียด เพื่อความสวยงามและความเป็นกันเองในการพักผ่อนของคุณ การเดินทางมา PortoGo บางปะอินนั้น สามารถมาได้โดยขับรถตรงมาถนนเส้นพหลโยธิน มุ่งหน้าไปจังหวัดอยุธยา จนเจอเทสโก้โลตัสด้านซ้ายมือ ตรงมาอีกหน่อย ก็จะเจอกับ PortoGo บางปะอิน ส่วนวิธีการเดินทางมา PortoGo ท่าจีนนั้น สามารถมาได้โดย ขับรถบนเส้นถนนพระราม2 ข้ามสะพานท่าจีน แล้วตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ PortoGo ท่าจีนแล้ว ทั้งหมดนี้ที่ PortoGo จุดแวะพักรถที่ดีที่สุด เพื่อนของคนเดินทาง